ว่าจะมาตกปลาหน่อยเล่นครับพี่น้อง อยู่ อ่างเก็บน้ำน้อมเกล้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับพี่น้อง มาพ้อลงมาเทื่อแรกครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นอันนี้ก่อนครับ พวกผู้ใดเนาะไปลักมาจังไรอีหลีเด้เนาะ โอ้ แต่องค์นี้ผมว่าผมย่างข้ามไปแท้ครับพี่น้อง บ่เห็นครับตอนแรก โอ้ ขอโทษเด้อครับ ขอโทษเด้อครับ ขออนุญาตเด้อครับ โอ้ ผู้ใดเนาะจังไรเถอะวะ เดี๋ยวพี่น้อง จักผู้ใดบ่จักเอามาครับ มีขวดเบียร์ มี โอ้ น่าจะมาลักมาแท้แล้วผมว่านี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าจะตกปลาพี่น้อง นี่ครับ ตกปลาหน่อยครับมื้อนี้ จักสิหมานบ่จักนะครับ ลุ้นนะครับผม